สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเหมียวก็จะมาบอกไทม์ไลน์ใหม่นะคะ เนื่องจากว่าหลายๆท่าน อาจจะสับสนเรื่องไทม์ไลน์ของการกลืนแร่ของเหมียวนะคะ ก็เรามาเริ่มจากการออกจากโรงพยาบาลตำรวจกันเลยดีกว่า พอเราออกจากโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย หลังจากที่ consult ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย คุณหมอก็จะให้ใบส่งตัวเราไปที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ใช่ไหมคะ พอไปถึงโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ย คุณหมอที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก็จะอ่านประวัติการผ่าตัดของเรา แล้วก็นัดวันกลืนแร่ แต่ตอนเนี้ย คือ พอพบคุณหมอ หรืออาจจะไม่ได้พบคุณหมอด้วย โรงพยาบาลตำรวจเขาจะส่งใบไปให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ใช่ไหม เขาก็จะโทรมา consult at home นัดวันของคุณนะคะ คุณก็จะไม่ได้ใบนี้ หรือบางคนอาจจะได้กัน ก็คือคำแนะนำการปฏิบัติ การปฏิบัติตัวของผู้ป่วยโรคไทร โรคมะเร็งไทรอยด์ก่อนเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ ก็เหมียวเคยอ่ะอ่านให้ฟังแล้วล่ะว่ามันต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง น่าจะอยู่ในเทปที่สามนะคะ อันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้ก็คือ เราต้องงดทานยาไทรอยด์จนถึงวันที่เราต้องกลืนแร่นะคะ แล้วก็ยาโรคประจำตัวทานได้ปกติเลย ยกเว้นยาตัวหนึ่งคือยารักษาโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ชื่อว่าคอร์ดาโรนนะคะ ข้อสามคืองดทานอาหารทะเล สาหร่าย เกลือไอโอดีน และน้ำปลา อันนี้เขาจะเขียนมาให้เลยค่ะว่า คุณต้องงดวันที่เท่าไหร่ ก่อนที่คุณจะกลืนแร่ เพราะว่ามันจะนับเวลาเป็นหนึ่งเดือนอะ เขาจะเขียนมาให้ อย่างของเหมียวอะ เขาให้เริ่มวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ด ปีหกหนึ่ง ที่เหมียวกลืนไปอะเนาะ โอเค ข้อสี่นะคะ ก็คือให้นำยา รักษาโรคประจำตัวนะคะ แล้วก็พวกหนังสืออ่านเล่นของใช้ประจำตัวพวก ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ยาสระผมนะคะ แล้วก็เหมียวแนะนำเพิ่มอีกก็คือน้ำมะนาว น้ำส้มนะคะ เอาไปเผื่อเผื่อไว้ สำหรับแบบแพ้แร่อะไรเงี้ย แล้วก็ข้อห้าก็คือห้าม เอ่อ เอ็กซเรย์ภายในหนึ่งเดือนก่อนกลืนแร่นะคะ ก็คือช่วงคุณงดไอโอดีนอยู่อะ ห้ามไปเอ็กซเรย์ แล้วก็ข้อหกก็คือถ้าคนที่ตั้งครรภ์นะคะ ต้องบอกคุณหมอก่อน เพราะเหมือนมันจะไปด้วยกันไม่ได้ อ่ะ ทีนี้เรามาเรียงไทม์ไลน์ตามที่หลายๆคนนะคะ ทุก เกือบทุกคนเลยมั้งสับสนกัน เหมียวก็จะบอกว่าหลังจากออกจากโรงพยาบาลตำรวจมานะคะ คุณหมอที่โรงพยาบาลตำรวจส่งตัวมาจุฬาภรณ์ คุณหมอจุฬาภรณ์นัดกลืนแร่ งดไอโอดีนหนึ่งเดือนหลังจาก วันกลืนแร่ ถูกไหม ก่อนวันกลืนแร่ เออ งดไอโอดีนหนึ่งเดือนก่อนวันกลืนแร่นะคะ เสร็จแล้ว พอถึงวันกลืนแร่ก็จะได้นอนโรงพยาบาลสามวัน หลังจากนั้นนะคะ ก็มากักตัวเองที่บ้านสามวัน ห้ามอยู่ใกล้เด็กคนแก่นะคะ หลังจากนั้นคุณหมอจะนัดอีกหกเดือนต่อมานะคะ พอหกเดือนต่อมาเรามาพบคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็จะเอาเราไปเจาะเลือด อัลตราซาวด์ แล้วก็เข้าอุโมงค์อีกรอบนึง แล้วก็คุณหมอก็จะนัดใหม่ในอีกประมาณ แล้วแต่คุณหมออะไม่เกินเจ็ดวัน เพื่อมาดูผลว่าผลเลือดผลอัลตราซาวด์อุโมงค์เราเนี่ย มะเร็งที่เรากลืนแร่ไปหายหมดไหมนะคะ ถ้าหายหมดก็เราก็ต้อง follow up กันต่อไปทุกๆหกเดือน ถ้าเราไม่มีอะไร ถ้าหายหมดนะคะ ก็คือเราก็รักษากันต่อไปจนประมาณห้าปีอะค่ะ ก็คือ follow กันทุกหกเดือนไปจนถึงห้าปี เพื่อที่จะได้รู้ว่าค่ามะเร็งของเราเนี่ยมัน stable ถ้าครบห้าปีมะเร็งไม่กลับมา เท่ากับเราหายการเป็นมะเร็งแล้วนะคะ อ่ะ พอหกเดือนหลังจากไปโรงพยาบาลตำรวจ หมอนัดกลืนแร่ ไปกลืนแร่ รอหกเดือน หมอนัดอีกทีนึง เข้าอุโมงค์ อัลตราซาวด์ เจาะเลือดนะคะ และรออีกหกเดือน ไปพบคุณหมออีกรอบนึง ซึ่งเหมียวเพิ่งไปมาล่าสุดนะคะ เราก็แค่เจาะเลือดไปให้คุณหมอ หรือไม่ต้องเจาะเลือดไปก็ได้ ไปถึงโรงพยาบาลเดี๋ยวเขาเจาะให้ แต่เหมียวอ่ะ คือขี้เกียจรอไง ก็ไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลอื่น แล้วก็เอาผลมาให้ สรุปหมอที่โรงพยาบาลอื่นเจาะพลาดจ้ะ ไม่ได้เจาะสี่ตัวตามที่คุณหมอบอก ซึ่งเป็นเจาะสองตัวที่ไม่ได้เจาะ คือสองตัวสำคัญมาก คุณหมอก็เลยให้เจาะใหม่ ก็นั่งรอคิวต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็คือการ consult กับคุณหมอปกติเลยค่ะ เข้าไปถึงก็คุยกับคุณหมอ คุณหมอดูค่ามะเร็ง ค่ามะเร็งปกติดี แต่ว่าค่าไทรอยด์ของเหมียวเนี่ย มันสูงไปนิดนึง เพราะว่าจากการปรับยาก่อนหน้านี้ที่เหมียวบอกว่าเหมียวไปหาหมอไทรอยด์มา เพราะเหมียวหายใจก็อ้วนแล้วใช่ไหมคะ คุณหมอปรับยาให้เหมียวเป็นทานสองร้อยห้าวัน แล้วก็ไม่ใช่หรอก คุณหมอให้ทานร้อยห้าสิบห้าวัน แล้วก็สองร้อยสองวัน ประมาณนี้มั้ง แต่เหมียวอะไปแบบอยู่ออสเตรเลีย เราขี้เกียจก็เลยทานสองร้อยทุกวัน ทีนี้ค่าไทรอยด์มันก็เลยเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเหมียวก็ต้องเอาค่าไทรอยด์ไปให้คุณหมอดูอีกทีนึง ก็คือเจาะเลือดไปให้คุณหมอดูอีกทีนึงผ่านทางไลน์ หลายๆคนจะต้องโดนผ่านทางไลน์เพราะโควิด ทุกวันนี้เพื่อนๆที่เป็นไทรอยด์ทุกคนในกลุ่ม community ของเรานะคะ ถามเหมียวว่าคุณเหมียวทำไมอ่ะ ทำไมจะไปกลืนแร่เราไม่ได้เจอคุณหมออ่ะ เพราะโควิดค่ะ ตอนนี้เราต้อง consult กันผ่านทางโทรศัพท์กับคุณหมอนะคะ ก็เดี๋ยวเหมียวก็ต้องไปเจาะเลือดแล้วก็เอาผลอะถ่ายรูปส่งให้คุณหมอทางไลน์นะคะ ว่าเออค่าไทรอยด์เหมียวปกติหรือยัง หลังจากที่เหมียวดื้อไปทานสองร้อย จริงๆแล้วมันไม่ไม่ได้ดื้อหรอกแต่ว่าตอนเราอยู่ต่างประเทศอะเราไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าเหมียวก็ทำงานใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเวลาตื่นเหมียวเหมียวจะตั้งเวลาไว้เหมียวจะกินยาเวลาเดิมตลอดเวลา เพราะมันคือฮอร์โมนไงคะ เหมียวก็ตั้งเวลาไว้ว่าเหมียวจะต้องทานตอนเจ็ดโมงเช้าของที่ออสเตรเลีย เพราะว่าตอนอยู่ไทยเหมียวทานตอนสิบโมง มันต้องเร็วกว่ากันสี่ชั่วโมงไงคะ ที่ซิดนีย์ เหมียวก็ตั้งเวลาไว้ว่า เออ สี่ชั่วโมง ก็ต้องตื่นมาเจ็ดโมง แล้วคนเราเหมียวอะเป็นคนตื่นเช้าไม่ได้ พอเจ็ดโมงสลึมสลือมาเหมียวแบบ ฉันไม่สามารถที่จะแบบร้อยห้าสิบได้ ฉันแกะเม็ดร้อยสองอันยัดใส่ปากกิน แล้วก็คือแบบพลาดเองผิดเองแหละ ต่อไปก็จะทำตามที่คุณหมอสั่งนะคะ ก็เดี๋ยวพอส่งผลไทรอยด์ให้คุณหมอเดือนพฤษภาแล้วเนี่ย มีอะไร update กัน เดี๋ยวเหมียวก็จะมา update ส่วนคำถามของทุกคนนะคะ เหมียวอ่านทุกคำถามตอบทุกคำถามอย่างที่บอก ก็ถ้ามีคำถามส่วนตัวหรืออะไรยังไงก็ ไอ จี เหมียว เปิดรอรับ inbox ตลอด สวัสดีค่ะ